ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่เราจะดูในภาพรวมตลอดระยะเวลาทั้ง สามสิบเอ็ด วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของดาวจะส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของท่านในเรื่องอะไร ก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของทุกท่านนะคะ ซึ่งเราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยดูการโคจรย้ายของดาวในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ซึ่งในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะมีการโคจรย้ายของดาว เริ่มต้นกันในวันที่ แปด สิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ เก้า สิงหาคม พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ในวันที่ เก้า สิงหาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ และในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกันค่ะ นี่ก็คือดาวโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีเมษเป็นภพอริของเจ้าชะตา ก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาตลอดจนโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ในวันที่ เก้า สิงหาคมค่ะ ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา เรียกว่าดาวอังคารโคจรออกจากเรือนชะตาที่เสีย กลับเข้าสู่ในเรือนชะตาที่เป็นภพปัตตนิ แต่ตำแหน่งที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งของความเป็นประนะ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็อาจจะเสียเปรียบคู่ครองคนรักตลอดจนหุ้นส่วน แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตามลักษณะของดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในภพของความเป็นปัตตนิค่ะ เริ่มต้นกันในวันที่ หนึ่ง วันที่ สอง วันที่ สาม สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภจะมีความโดดเด่นกับเจ้าชะตา ท่านจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่นะคะ หรือโชคลาภจากเพื่อนร่วมงาน ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็อาจจะลองเสี่ยงโชคไปในทิศทางของตัวเลขจากผู้ใหญ่ หรือตัวเลขจากเพื่อนร่วมงาน ก็มีโอกาสจะได้โชคค่ะ ในวันที่ สี่ วันที่ ห้า สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหา ตลอดจนศัตรูคู่แข่งขัน อาจจะส่งผลเสียให้กับเจ้าชะตาได้ เกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงระยะเวลา สอง วันนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางได้ค่ะ ในวันที่ หก วันที่ เจ็ด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา แต่บางครั้งก็จะเข้ามาในลักษณะของทุกขลาภค่ะ ได้ลาภจากความสูญเสีย ได้ลาภจากความเสียหาย การเข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ อาจดูไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะ บางท่านก็อาจจะถูกเพ่งเล็งจากผู้ใหญ่ หรือบางท่านก็อาจจะถูกผู้ใหญ่ตำหนิติติงได้ในช่วงของสองวันนี้ค่ะ ในวันที่ แปด วันที่ เก้า สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเงินของเจ้าชะตา ก็มีทิศทางแล้วก็จังหวะที่ดีค่ะ การเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะจับจ่ายใช้สอยไปกับการค้าขายหรือการลงทุน การเงินก็ยังเดินอยู่ในตำแหน่งที่ดี ดาวการเงินของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกก็คือดาวพฤหัสค่ะ เรียกว่ายังเดินอยู่ในภพของความเป็นปุตตะ อาจจะเป็นในลักษณะของเงินก้อนใหม่ๆ หรือการค้าขายการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ก็ออกดอกออกผล ผู้ใหญ่คนช่วยเหลือคนสนับสนุนในมุมของตัวการเงิน ก็ยังให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนตัวท่านเป็นอย่างดีค่ะ ในวันที่ แปด สิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎ เป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์จะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวคู่นี้ก็ถือว่าให้คุณแล้วก็สนับสนุนกับเจ้าชะตาทั้งคู่ ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชคก็ส่งผลดีค่ะ เจ้าชะตานะคะที่ทำธุรกิจในแนวของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา จะมีจังหวะทิศทางที่ดีนะ คู่ครองคนรักตลอดจนเพศตรงข้ามจะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกับเจ้าชะตา ธุรกิจการงานต่างๆก็มีทิศทางในด้านดีค่ะ ความโดดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือเจ้าชะตาเองจะได้พบนะคะเขาเรียกว่าผู้ใหญ่คนที่สามารถช่วยเหลือหรือสนับสนุนเจ้าชะตาได้ ตามลักษณะของตัวดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชค เรียกว่าดาวศุกร์มาเกื้อหนุนสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีค่ะ ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ ในวันที่ เก้า สิงหาคม พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกรเป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา พระเกศจะโคจรร่วมกับตัวดาวเสาร์ พระเกศก็หมายถึงตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเอง ก็เรียกว่าเสาะแสวงหาเครื่องรางของขลังของดีต่างๆ มาช่วยเสริมในเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตานะคะพระเกศก็ยังให้ความหมายของความเป็นหางของตัวพระราหู มีความแกว่ง มีความสอดสาย มีความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านใดมีเกณฑ์เข้าไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดนะคะ บางครั้งก็อาจจะต้องเผื่อใจ อิทธิพลของตัวพระเกตเองก็ให้ทิศทางในด้านที่ไม่แน่นอนนะ สิ่งที่เขาตกปากรับคำเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นได้ค่ะ ในวันที่ เก้า สิงหาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวอังคารจะไปโคจรร่วมกับตัวดาวมฤตยูค่ะ ดาวอังคารเมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนี้ได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชคแล้ว และยังได้ตำแหน่งของความเป็นประ ประก็คือดาวประจำตัวของท่าน มีความไม่ค่อยแน่นอนที่เกิดขึ้นนะ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเสียเปรียบศัตรู คู่แข่งขัน ตลอดจนเพศตรงข้ามค่ะ ซึ่งดาวอังคารนี้นะคะ เป็นดาวประจำตัวของท่าน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอริค่ะ ในช่วงระยะเวลาแบบนี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะ ในมุมของตัวงานนะคะ ที่มีหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญา บางครั้งก็จะได้รับอิทธิพลนะของตัวดาวอังคารที่อยู่ในตำแหน่งของความเป็นประ ความไม่แน่นอนต่างๆ อาจจะมีเกิดขึ้น ซึ่งดาวอังคารนี้นะคะ จะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคมค่ะ ในวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะเพื่อนสนิทในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเจอคนไม่จริงใจ หรือบางท่านอาจจะถูกแทงข้างหลังได้ค่ะ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล การไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตลอดจนสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาก็ไม่ควรที่จะนิ่งนอนใจ โรคภัยต่างๆในช่วงระยะเวลาแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้กับสุขภาพของผู้ใหญ่คนในครอบครัว เรียกว่าในช่วงของสองวันนี้การแวะไปเยี่ยมเยียนท่านบ้าง อย่างน้อยก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ให้ผลดีทั้งตัวคนป่วย แล้วก็ให้ผลดีกับเจ้าชะตาด้วยค่ะ ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเข้าสังคมการติดต่อการเจรจา โดยเฉพาะการพูดคุยกับบริวารลูกน้อง อาจจะต้องระมัดระวังค่ะ บางครั้งก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหา มีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันบ้าง หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ที่มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนที่มีอายุมากกว่า ก็ต้องระมัดระวัง หรือบางท่านนะคะที่ทำงานกับหุ้นส่วนที่เป็นคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ใหญ่อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน มีปัญหากระทบกระทั่งกันนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นตามลักษณะของตัวดาวจันทร์ที่โคจรไปร่วมกับตัวดาวพฤหัส ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรูในครัวเรือน ยิ่งในช่วงของสามวันนี้ต้องระมัดระวังกันให้ดีๆนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์เป็นภพกรรมะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ร่วมกับตัวดาวพุธ ถือว่าดาวอาทิตย์และดาวพุธนี้เป็นคู่ที่สนับสนุนกันช่วยเหลือกันค่ะ การติดต่อการเจรจาจะมีความสะดวกราบรื่น เป็นช่วงที่การงานจะเข้ามาเกื้อหนุนแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตา ใครที่กำลังมองหางานทำนะในช่วงระยะเวลานี้มีจังหวะทิศทางของการงานที่มีโอกาสแล้วก็ช่องทางดีๆที่เกิดขึ้น หรือบางท่านก็อาจจะเป็นในลักษณะของงานที่เป็นตัวแทนนายหน้า งานในแนวของการเป็นประชาสัมพันธ์ก็ได้ หรือในธุรกิจออนไลน์ก็ได้ หรือนะคะในช่วงระยะเวลานี้การงานต่างๆ ที่เจ้าชะตาอาจจะไปสมัครหรือยื่นใบสมัครไปจะได้รับเรียกว่าคำตอบรับหรือนะคะได้รับคำชักชวนนะคะในมุมของตัวการงาน เรียกว่าในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวการงานจะโดดเด่น แล้วก็ทำมุมถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน เรียกว่าการงานจะมีความโดดเด่น ใครอยากเปลี่ยนงานในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่จะได้งานที่ดีๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ตรงกับความสามารถของตัวท่านค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะ ระหว่างท่านกับผู้ใหญ่ โดยเฉพาะบางทีตัวท่านเองอยู่ในสถานการณ์ของเป็นตัวกลางนะคะนะ ในงานที่เป็นหุ้นส่วนก็ดี ในงานที่มีคู่ค้าคู่สัญญาก็ดี หรือในงานที่ทำในลักษณะของกับคู่ครองของท่านก็ดี บางครั้งมีปัญหาเรื่องของความกระทบกระทั่งกัน ตัวท่านเองก็กลายเป็นตัวกลางค่ะ ที่จะต้องไกล่เกลี่ยนะ บางครั้งก็อาจจะเป็นช่วงที่ท่านเองก็หนักใจเหมือนกัน บางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะหาหนทางไหน เพราะบางครั้งอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคนในครอบครัว อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นหุ้นส่วนของตัวเรา บางครั้งในช่วงระยะเวลานี้การควบคุมสภาวะอารมณ์แล้วก็จิตใจจะมีความสำคัญกับเจ้าชะตามากๆเลยค่ะ ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะ ดาวจันทร์โคจรไปร่วมกับตัวดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน บางทีเรื่องราวของความยุ่งยุ่งวุ่นวาย มักจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ท่านมีความอ่อนไหวค่ะ บางครั้งในช่วงระยะเวลานี้การอยู่กับคนต่างเพศหรือคนที่ไม่ใช่คู่ของท่าน อาจจะนำพาเรื่องราวของความเสื่อมเสียความเสียหายให้กับเจ้าชะตา ดาวจันทร์โคจรไปร่วมกับตัวดาวอังคาร ถือว่าเป็นดาวคู่เสน่ห์หรือคู่ชู้นะ เพราะฉะนั้นเวลาในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาต้องระมัดระวังค่ะ ความสัมพันธ์ เอ่อ เรียกว่าฉาบฉวยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ คนโสดคนมีคู่ต้องระมัดระวัง คนโสดก็ต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเจ้าชะตา เป็นผู้ใหญ่กว่า บางทีก็เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ระยะเวลาสั้นๆ ส่วนคนมีคู่สถานการณ์ความรักของเจ้าชะตาในตอนนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีนะ ดาวมฤตยูอยู่ในภพของความเป็นปัตตนิก็มีเกณฑ์ของการเรียกว่าสภาวะอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวในมุมของตัวความรัก โดยเฉพาะสองวันนี้ต้องเน้นย้ำค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดี อาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความรักอาจจะทำให้เกิดความเสียหายนะ ส่งผลในด้านที่ไม่ค่อยดีกับเจ้าชะตาในช่วงของสองวันนี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน เป็นภพลาภะของเจ้าชะตา ดาวพุธจะโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเกษตร ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตานะคะ โชคลาภต่างๆจะมีเกิดขึ้น ตลอดจนบางท่านเองในช่วงระยะเวลานี้ การพูดคุยการติดต่อการเจรจา หรืองานในลักษณะของตัวแทนนายหน้าหรืองานออนไลน์จะมีความโดดเด่นค่ะเรียกว่าก็เป็นผลพวงมาตั้งแต่ในช่วงของกรกฎาสิงหา แล้วก็ไปจนถึงในช่วงของกันยายนนะ แต่ดาวพุธค่ะ เขาอยู่ในสถานการณ์ของความวิปริต นั่นก็คือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของความหม่น ดาวพุธจะโคจรเข้ามาอยู่ในราศีกันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ การคิดการตัดสินใจอะไรในช่วงระยะเวลานี้ เรียกว่าคิดไวทำไว ตัดสินใจเมื่อ เมื่อตัดสินใจทำอะไรแล้วก็มักที่จะเขาเรียกว่า เอ่อ ทำสิ่งนั้นจนประสบความสำเร็จ เพราะเดี๋ยวหลังจากวันที่นะคะ สอง กันยายน ดาวพุธจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ในราศีนะคะ สิงห์เป็นภพการงานของเจ้าชะตา ถึงแม้ว่าดาวพุธจะโคจรถอยหลังกลับไปก็จริง แต่ก็จะโคจรกลับไปเจอดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน แล้วก็ไปอยู่ในเรือนชะตาที่ดี เรียกว่าดาวโคจรถอยหลังก็จริง แต่ยังให้ผลดีกับเจ้าชะตา ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธโคจรอยู่ในราศีกันแบบนี้นะคะ เจ้าชะตาเองจะได้รับอิทธิพลในด้านดีค่ะ การคิดการตัดสินใจอะไรในช่วงระยะเวลานี้ก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพของญาติผู้ใหญ่เกณฑ์การเดินทางไกลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา แต่การเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่เป็นผลดีกับเจ้าชะตาสักเท่าไหร่นะ บางครั้งก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตามลักษณะของตัวดาว หรือบางท่านเองในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทางไกลก็จะนำพาโชคแล้วก็โอกาสในด้านดีมาให้นะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน มันมีทั้งได้ผลดีแล้วก็ได้ผลเสียจากการเดินทางไกลในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทางไกลจะให้ผลดีกับเจ้าชะตา ความสุข ความสำเร็จ ผู้ใหญ่ คนช่วยเหลือ คนสนับสนุนจะมีเกิดขึ้นนะคะบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างท่านกับคู่ครองหรือคนที่มีสถานะการคบหาแบบชัดเจน ก็จะมีจังหวะทิศทางดีๆ ที่จะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาจะมีความโดดเด่นค่ะ ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุน การติดต่อการเจรจาจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดี มีจังหวะดีๆ แล้วก็โอกาสดีๆที่รออยู่ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้อาจจะได้รับมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ เรียกว่าเป็นที่ไว้วางใจจากผู้ใหญ่เลยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา การติดต่อการเจรจาตลอดจนการเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ จะมีจังหวะและก็ทิศทางดีๆที่เกิดขึ้น ส่งผลดีกับเจ้าชะตานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ใครจะเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือ หรือเข้าไปพูดคุยในมุมของตัวการงานก็ดี หรือในมุมของตัวการเงินก็ดี ก็อาจจะไปได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรียกว่าผู้ใหญ่เองก็จะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกับเจ้าชะตาค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังในมุมของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นค่ะ บางครั้งเจ้าชะตาอาจจะไปเจอคนมีคู่หรือคนมีเจ้าของเข้ามาพัวพัน ความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ความรักที่ไม่เปิดเผย หรือความรักที่แบบคบซ้อน ก็อาจจะส่งผลเสียให้กับเจ้าชะตาได้ หรือบางครั้งก็อาจจะสร้างความยุ่งวุ่นวายให้กับเจ้าชะตา ความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ส่งผลดีกับเจ้าชะตาเลยค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิกนะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ